จางอี้โหมนั้นถือได้ว่าเป็นผู้กำกับชื่อดังของชาวจีน และก็เป็นผู้ให้กำเนิดการแสดงที่ยิ่งใหญ่ในประเทศจีนเนี่ยมากมาย การแสดงชิ้นหนึ่งที่มีชื่อว่า Impression ลี่เจียง เป็นการแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชนเผ่าต่างๆ ที่อยู่ในมณฑลยูนนานมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง เพราะที่นี่เป็นเส้นทางการค้าใบชาและม้าที่สำคัญจากจีนไปจนถึงทิเบต ชาวทิเบตต้องการใบชาเพื่อที่จะนำไปดื่มหลังรับประทานอาหาร ในเวลาเดียวกันประเทศจีนโดยเฉพาะยิ่งในสมัยราชวงศ์ถัง ต้องการม้าที่มีความสามารถมีความแข็งแรงในการใช้ในกองทัพ จึงเกิดเส้นทางการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเส้นทางหนึ่งของโลก เรียกกันว่าเส้นทางค้าชาม้า จากยูนนาน ผ่านไปยังต้าลี่ ลี่เจียง แชงกรีล่า และลาซา
Around the World ภูมิใจเสนอชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชิลประกอบด้วยมอยเจอไรเซอร์ เซรั่ม Just Eye Cream และครีมกันแดด สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์
ท่านผู้ชมครับ จางอี้โหมนั้นถือได้ว่าเป็นผู้กำกับชื่อดังของชาวจีน และก็เป็นผู้ให้กำเนิดการแสดงที่ยิ่งใหญ่ในประเทศจีนเนี่ยมากมาย การแสดงชิ้นหนึ่งที่ถือได้ว่าเป็นผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับจางอี้โหมนั้น เกิดขึ้นที่โรงละครกลางแจ้ง ต่อหน้าภูเขาหิมะมังกรหยกที่เมืองลี่เจียง ประเทศจีนในมณฑลยูนนาน การแสดงที่มีชื่อว่า Impression ลี่เจียง ซึ่งพี่น้องชาวไทยหรือว่าพี่น้องชาวจีนนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้สัมผัสมาแล้ว เปิดการแสดงครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันหก นะครับ มาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ร่วมเวลา สิบแปด ปี ลงทุนไปประมาณ สองถึงสามพัน ล้านบาทในการก่อสร้างเวทีจัดฝึกแสดงผู้คน แล้วก็ใช้ทรัพยากรต่างๆ เพื่อสร้างโชว์ที่อลังการนั้นออกมา Impression ลี่เจียงนั้นเป็นการแสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของชนเผ่าต่างๆ ที่อยู่ในมณฑลยูนนานมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถัง เพราะที่นี่เป็นเส้นทางการค้าใบชาและม้าที่สำคัญจากจีนไปจนถึงทิเบต สมัยโน้นชาวทิเบตต้องการใบชาเพื่อที่จะนำไปดื่มหลังรับประทานอาหารซึ่งมีแต่เนื้อกับนม ใบชาจะช่วยให้ระบบร่างกายนั้นย่อยอาหารที่ชาวทิเบตนั้นทานเป็นประจำอยู่ทุกวัน ในเวลาเดียวกันประเทศจีนโดยเฉพาะยิ่งในสมัยราชวงศ์ถัง ต้องการม้าที่มีความสามารถมีความแข็งแรง และก็รูปร่างลักษณะดีในการใช้ในกองทัพ เพราะฉะนั้นเมื่อความต้องการสองอย่างมาบรรจบกัน จึงเกิดเส้นทางการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเส้นทางหนึ่งของโลก เรียกกันว่าเส้นทางค้าชาม้า จากยูนาน ผ่านไปยังต้าลี่ ลี่เจียง แชงกรีล่า และลาซา จางอี้โหมได้นำเอาเรื่องราวของเส้นทางการค้าชาและม้านั้น มาดัดแปลงนำเสนอในโชว์ที่ยิ่งใหญ่นี้ ต่อหน้าภูเขาหิมะมังกรหยก โดยได้รวบรวมชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นจากหลากหลายเผ่าพันธุ์ มาร่วมแสดง ฝึกฝน ร้องเพลง เต้น ขี่ม้า ตีกลอง ยิ่งใหญ่อลังการต่อหน้าขุนเขาที่ยิ่งใหญ่ของชาวลี่เจียง เสนอประวัติศาสตร์ เส้นทางการค้าใบชาและม้าที่สำคัญในอดีต ไปที่ลี่เจียงต้องไม่พลาด ชมโชว์ที่ยิ่งใหญ่ชิ้นนี้ครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังจะชมโชว์ของจางอี้โหมนะครับ Impression ลี่เจียง ซึ่งเป็นเรื่องราวของประวัติศาสตร์เส้นทางการค้าใบชา และก็ค้าม้าจาก สิบสอง ปันนา ผ่านต้าลี่ ลี่เจียง แชงกรีล่า ไปจนถึงทิเบต เป็นเส้นทางการค้าโบราณนะครับ ซึ่งทำให้ใบชาจาก สิบสอง ปันนานั้นเผยแพร่ไปทั่วทั้งประเทศจีนและก็ทั่วโลกด้วยนะครับ เราจะมาชมโชว์ที่ยิ่งใหญ่นี้กันครับ แล้วก็โดยที่จะมีฉากหลังเป็นภูเขาหิมะมังกรหยก และก็วันนี้ก็จะเป็นโชว์กลางแจ้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ชิ้นหนึ่งของจางอี้โหมครับ
ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ในเวลานี้คือบ่อน้ำในเมืองเก่าลี่เจียงมณฑลยูนานประเทศจีนครับ ทุกท่านที่ไปเที่ยวเมืองเก่า เมืองโบราณของลี่เจียงนั้น ก็คงจะสนุกสนานประทับใจไปกับความงดงาม และภูมิปัญญาของชาวจีนโบราณ ที่ทำให้เมืองแห่งนี้กลายเป็นมรดกโลกด้วยความงดงามจากการที่วางผังเมืองเป็นอย่างดี และก็ใช้น้ำจากภูเขาลงมาดื่มกินชะล้างนะฮะในหมู่บ้านของตนเอง กลายเป็นมรดกโลกที่ยิ่งใหญ่ของชาวจีนมาหลายสิบปี แต่เชื่อไหมครับ บ่อน้ำที่ทุกท่านเห็นอยู่ในเวลานี้ เขียนว่าเป็นบ่อน้ำที่กองทัพของกุบไลข่าน แม่ทัพมองโกลนั้นเคยยกทัพมาอยู่ที่นี่เมื่อปี หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม ในสมัยนั้น ชาวมองโกลกำลังระดมไพร่พล บุกเพื่อที่จะยึดแผ่นดินจีน เมืองหนึ่งที่กุบไลข่านนั้นต้องการยึดมาไว้ในอำนาจก็คือเมืองต้าลี่หรือตาลีฟูในอาณาจักรน่านเจ้าที่คนไทยรู้จักกันดี แต่การที่จะบุกไปยังต้าลี่นั้นมันมีกำแพงธรรมชาติขัดขวางอยู่ทั้งภูเขาและแม่น้ำ กุบไลข่านจึงได้เดินทางมายังลี่เจียง จับมือกับผู้ครองนครลี่เจียง ซึ่งเป็นชนชาวนาซี จับมือกันผนึกกำลังกัน แล้วก็ตีโอบเข้าไปยังเมืองต้าลี่ จนกระทั่งกุบไลข่านสามารถที่จะรวบรวมอาณาจักรแถบยูนนาน อาณาจักรตาลีฟู อาณาจักรน่านเจ้า รวมทั้งลี่เจียงไว้ในแผ่นดินเดียวกัน ก็คืออาณาจักรจีนภายใต้ราชวงศ์หยวน ที่มีกุบไลข่านนั้นเป็นจักรพรรดิ บ่อน้ำแห่งนี้เป็นเครื่องระลึกถึงเป็นอนุสรณ์สถานให้เห็นถึงอดีตที่ผ่านมาหลายร้อยปีว่าบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของจีนของชาวโลกของชาวมองโกก็คือกุบไลข่านนั้นได้มาพำนักที่นี่พร้อมด้วยกองทหารที่เกรียงไกรของชาวมองโกเพื่อที่จะยึดแผ่นดินจีนไว้ในกองทัพของตัวเอง ไปเที่ยวลี่เจียงอย่าลืมเดินหาบ่อน้ำนี้นะครับ ไปสัมผัสประวัติศาสตร์เล็กๆที่สะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ในอดีตของชาวมองโกครับ
โปรตีนเป็นสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทั้งเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และยังมีประโยชน์อื่น ๆ อีกมากมาย โปรตีนแผ่นกรอบ Very Good ขนมพิเศษที่ทั้งอร่อยดีและมีประโยชน์ หนึ่ง ถุงมีโปรตีนสูงถึง สามสิบ กรัม เป็นโปรตีนจากถั่วเหลือง โปรตีนสูงแต่คาร์โบไฮเดรตต่ำ มีให้เลือกอร่อย สอง รสชาติ รสคลาสสิก และรสวาซาบิ อร่อยจนคุณลืมขนมขบเคี้ยวทุกอย่างในโลกไปเลย Very Good หนึ่ง ถุงบรรจุมากถึง แปดสิบ กรัม ราคาถุงละ เก้าสิบห้า บาท พิเศษสั่งซื้อวันนี้ สิบ ถุงในราคาเพียง แปดร้อย บาท หรือสั่งไปเลย ยี่สิบ ถุงเพียง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทเท่านั้น เราบริการจัดส่งฟรีทั่วราชอาณาจักร ด้วยชื่อของ Around the World คุณมั่นใจได้ว่าเรานำเสนอแต่ของดีมีคุณภาพเท่านั้น สั่งซื้อได้แล้วที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก เจ็ด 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 หรือ ไลน์ at Top Shopping